หนีหนีหนีโอ้ย่
ไม
นายทำเลยนะโอ้ยหนีหนีโอ้ย
อามตอน
โอ้
เฮ้ย
ป่ามาบุกบ้านเธอ
บ้านเรา
เราอยู่ตรงนี้
บ้านเราก็มีนะ
ไม่เจอดับไฟกัน
มันเริ่มหมดแล้ว
บ้านพวกเราก็เลยรอ
ไม่บ้านพวกเรา เลือก
นี่เป็นกองสูงเหรอ
เฮ้ย บ้านเรานี่ เฮ้ย ต้องจากเลยเป็นคนรวยมา นี่คอมเราก็ซื้อมาเป็นตั้งล้านกว่าบาทนะเนี่ย
เฮ้
แล้วคอม
ย
นะ
โอ้ไม่ต้องไปช่วยครับเลย
แต่ก็มีเตียงนอนอยู่นะเนี่ย
เรา
ดีกว่าไม่มีนะ
เดี๋ยวฉันไปดูวิวก่อนนะบาย
เฮ้ย
ฉันไปดูวิว
โอ้กองค้าดีจังเลยเอาโทรไปด้วยนะ
เอางี้ไหม
ฉันมีทออยู่สองอันนะ
เราจะไปเอาเนื้อในป่าแล้วก็สร้างบ้านใหม่เลย โจรโอ้ย เลยไอ้โจรบ้า
เดี๋ยวฉันไปดูวิวก่อน
ถ้าสักวันฉันจับตัวแกได้นะแล้วฉันมีอะไรด้วยฉันจะแกให้ยับเลย
โอ๊ยอุ้ยเจ็บ
เร็วอ่ะเธอ
มันคือโจรเอ้ยไม่ใช่โจรมันคือ ไฟมันมาได้ไงก็ไม่รู้ ดีนะที่เรามีน้ำก็เลยกลัว เราก็มี น้ำเอ้ยมีถังน้ำ
ไฟ
ทุกคนมีถังน้ำมาได้ไงก็ไม่รู้เนี่ยโอ้เก็บไปเยอะดีแล้ว
อันนี้ไม่
ไม่
อุดไม่อุดไม่อุดไม่ อุดไม่
ก็วัว นี่ทุกคนมาจุดนี้หน่อยแล้วเข้าป่ากันเลยไหม เข้าป่าไหนดีอ่ะ เข้าป่านี้ก็แล้วกัน ป่านั้นมันรกอ่ะที่เกียจกลัวมันมีตัวอะไร
ไปทำไม
เดี๋ยวฉัน
ป่านี้ไปป่านี้ทุกคนป่ะ
โอ้ ยฉันไม่ใช่
เหรอป่านี้ไม่มีอะไรเลยมีแต่น้ำอย่างเดียว ทุกคน เราตัดไม้กันไหมเผื่อเราเอาไปทำดาบ
ฉันเป็นใคร
ขึ้นบนเลยก็ได้ เดี๋ยวเราก็ไปตัดไม้ข้างล่างนะ แล้วก็ไปตัดไม้ข้างล่างดีกว่า เพื่อนอย่าตีเราดิ
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ
ไม้จะได้ไม่ต้องเยอะมากไม่เจ็บมากโอ้ โหเจ็บเจ็บ
โดนกัดมาหรือเปล่าเพื่อน
ไม่โดนปวกกัดเมื่อกี้
โอ้ยโต๊ะขาเลย
อ๋อเลือดไหล
ไม่ตอนนี้มันเป็น
โอ้ย ทุกคนไปเราไปออกเดินทางกันดีกว่า
เธอแล้วฉันล่ะ
เพชร ก็มาสิ
ไม่เจออะไร ไหน
อยู่ข้างหลังนายแล้วนายเอาดาบมาสิ นายอย่าไปไกลเราอยู่ข้างหลังเองนี่ เฮ้ยเจออะไรนี่ไม่ได้อะไร
เออแล้วก็ที่ขุดไม้ด้วย
มามามา
ไปกันไปตรงนี้เลย
เอาวัวก่อนวัว
เออ
วัววัว
เออเออเออ
วัว วัว วัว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  วัว
เออกินน้ำแล้ว
เราขอกินน้ำก่อนเราหิว น้ำหมู่บ้านเลย
น้ำ
นายเดี๋ยวนายหลงนะ
เอ๊ะ
นายตามมาอะไรเหรอ
เอ๊ะอะไร
อะไรไม่เห็น เฮ้ยอะไร
อะไรของว่าอยู่เป็นบ้านร้างนะ
มันใช่เหรอไม่ใช่
อาจจะเป็นหมู่บ้านก็ได้ก็อาจจะเป็นแบบเดิม
อืม
บ้านร้างหรือเปล่าเนี่ย
มันไม่เห็นมีอะไร น่าจะใช่ เออเราขึ้นไปข้างบนสิ โอเค เออ
รู้สึกว่าเห็นบ้านแปลกๆนะ แต่ไม่มันไม่ใช่นายกลัว
เรา แต่บ้านเราไม่มีหลังคานะเราทำเองก็ได้ อยู่ใต้ต้นไม้
เฮ้ยเพื่อนนี่มันไม่ใช่ หมู่บ้านแก
บ้านเราเราก็อยู่ได้นะ
ก็เขาสร้างดูไปด้วยสิ
อะไรเนี่ยนายดูยูทูบมากเกินไปแล้วเหรอ
เออใช่ฉันไปดูในคลิปวิดีโอ โอ้โอ้โอ้จะ
อะไร ไม่ใช่
เฮ้ยไม่เลยจะเจอ monster เนี่ยแล้วมันก็ช้าเลยด้วยเฮ้ยเพื่อนอะไรอ่ะ
เอ๊ะอะไรใหญ่
โคตรใหญ่เลย
ยังใหญ่เลย
เมื่อกี้
ไปดูโอ้โห
เรายังไม่เห็นเลยเด้อ
มัน
ประตูมิติประตูไปนรกเธอ
ตี
ไม่ใช่มันคือบล็อกสีม่วง มันแปลกๆเราดอง
โอ้อุ๊ย มันน่าจะเป็นกระจกนะกระจกวิเศษอะ
เราไปต่อยเล่นดีกว่าเฮ้ย อะไร เฮ้ยเดี๋ยว
เอ้ยเวียนหัว
เฮ้ยฉันว้าไปที่ไหนเนี่ยโอ้ยังไม่รู้สึกเลยตอนนี้ ฉันดู <laughs> นายก็ไม่วนอยู่อย่างนั้นน่ะ
แหลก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 
เฮ้ยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ฉันยัง อะไรกันแน่เนี่ยเฮ้ยนี่มาที่ไหนเนี่ย
นี่มันที่ไหน
โอ้ยโดนฉัน
โอ้ยนี่มันนรก
นี่ไข่อะไรเนี่ย
เพื่อนนี่มันนรกนี่
นรกอะไรเนี่ย ไม่เรียนเห็นตา
พี่เอาชาร์จแบตมาพี่จะบอกว่าพี่เป็นหินแล้ว พี่เห็นไหมเพราะว่าพี่เข้ามาแล้วพี่เป็นหิน
เฮ้ย
ไอคิวพี่คอยเป็นหินหรือเปล่า
นั่นดิทำไมนิ่งจัง เฮ้ยว่าไง ว่าไง
ว่าไงว่าไง
ฉัน
ฉันติด
เออ เป็นหินละ
โอ้ แล้วนายพูดได้ไงวะ
เป็นหินไง
เฮ้ยจะตีพี่พลอยอ่ะ
อย่าทำอย่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเป็นไฟ
มีแร่อะไร
เออฉันเจ็บรู้ไหมเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
อย่ามาตีฉันนะ
มี monster ให้เราฆ่าหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ เราน่าจะเดินไปต่อนะ
ไม่เอาดีกว่า
เฮ้ยเพื่อนอันนี้ของมีค่าแล้วเนี่ย
นั่นดิแต่เราขุดไม่ได้
เฮ้ย
ไม่มี pickaxe เฮ้ยนี่เหรอวะอะไร
ยังไงวะ
อะไรเพื่อน
อะไรอ่ะ
หน่อยเรียกอะไรนะ นายเห็นอะไรเหรอ
เฮ้ยเจอบล็อกแสงสว่าง
เฮ้ยอะไรอ่ะขอชุบหน่อยเด้อ
เฮ้ยเจอลาวาด้วยที่นี้น่าจะเป็นแบบนรกแน่เพื่อน
นั่นสิ แล้วฉันได้อะไรมาเนี่ยได้แค่อันเดียว
โอ้ฉันต้องต่อบล็อกอันนี้ขึ้นไปแล้วล่ะ
อ้าวนายมีบอกด้วยเหรอ
ชึบชึบชึบ โอ้ยไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้
ก็ได้โอ้โหกล่องสตาร์มันสปา monster จบ
โอ้ย
เลย เอาแล้วครับก็สวัสดีโอ้ยไม่ใช่แล้วนี่จบคลิปแล้วนะเนี่ยโอเคแล้วก็
ได้กองสตาร์
ก็มาเล่นอันนี้กันนะครับเล่นเหมือนหนังยังไม่ได้ทำเอาชีวิตรอดเลยเดี๋ยวค่อยทำเอาชีวิตรอด
สเกลิตัน
แกเป็น
อีกครั้ง
สเกลิตัน
หินละ
หนึ่ง
มันจะไปไม่ได้
โอ้ยนายทำอะไรเนี่ยพวกโอเคเดี๋ยวกลับประตูมิติก่อนโอ้ช้า ไปกลับ จะจบคลิปแหละ
พี่พลอยยังไม่กลับ
พี่พลอยกลับ ไม่เอาพี่พลอยกลับไม่ได้นี่หว่าชาร์จแบตอยู่ เร็ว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 
เข้ามาเลย
เมื่อไหร่จะเข้าไปได้อ้อยอ้อยอ้อย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เข้าไปเถิดเข้าไปเถิดเข้าไปเถิด
ทุกคน ทุกคน
มันใหญ่ไงมันต้องเข้าให้ทั่วถึง
ใหญ่เกิน
ใจเกิน
ใหญ่เกิน
ถ้ามันเล็กอะถ้ามันแบบมีแค่บล็อกเดียวคิดลองทำบล็อกเดียวดิ
โอ้ทำไม่ได้ไม่มี obsidian
นี่ไง obsidian อยู่กับเพชรน่ะ
อ้าวดาบ
obsidian อะ
เอ้ยเรามาต่อสู้กันจบก่อนจบคลิปหรือเปล่า มาต่อสู้กัน
เฮือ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 
ต่อสู้กับพี่คิวดิ
เฮือเฮือเฮือ
เอ้ย
เฮือ
ไม่ ขอแอปเปิลทองเอานายจมน้ำโอ๊ยเรามาต่อสู้กันดีกว่ามาธนูไฟ เออเฮือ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 เอาใส่น้ำเพื่อ ไม่เป็นไรฉันมีถังน้ำเอาแล้วก็ตักน้ำไม่ได้เป็นไงเป็นไงล่ะเป็นไง
โอ้ย
ดาบแรงเกินดาบแรงเกินดาบแรงเกิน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  โอ้นายก็ดาบเหมือนกันนะดาบชาร์จรู้จักเปล่าดาบชาร์จเน็ตอะ
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะ
ไม่ฉันไงฉันก็จะ ฆ่านายให้อ้าวใครออกวะเนี่ย
พี่พลอยออกทำไมต้องเล่นด่านไอคิวโดยอ่ะ
โอ้
ไอคิวต้องเล่นด่านไอคิวอ่ะอยากเล่น
ย โอเคคลิปนี้จบ